รับชม เพิ่นมายังบ่ทันได้ฮอดเนาะค่ะ จับขากล้องไว้ <laughs> แจกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณคุณพี่สุเมตตาแล้วก็ ขอบคุณน้องรัชพงศ์นะคะน้องรัชพงศ์ก็ขอเดินทาง รับสายกันรอกันนะคะหายังสิหาแนวทางมือกัน เป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วค่ะ เนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจต้องขวัญก็ได้เนาะว่าเห็นหันหน้าไปทางใดเนาะมันนี่เนาะ ก็เอาไว้หมองเก่าแต่ว่า <laughs> จะเป็นคือเก่า สวัสดี คุณนาลีพนายเพิ่นอยู่ไสเนาะสวัสดีคือกันนะคะเด้อท่องขวัญมาเห็นค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่บัวพันธุ์เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณหลายๆ <coughs> เอาก็ได้21 นาทีเนาะค่ะเนาะ เป็นไดเนาะบัดนี้เนาะ แต่เจ้าเรือไข่ตุนแล้วก็คุณพรวิภาเนาะค่ะขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกกระบอกก็ได้เนาะ ส่งกำลังใจเหมือนเดิมค่ะขอบคุณกำลังใจมากนะคะส่งใจดวงที่8ขอบคุณมากนะคะน้องชนะการขอบคุณค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะบ้านคุณแม่บัวพันหนาวบ่เนาะค่ะ จ้าบ้านยายต้องปอนนี่หนาวลมสูงมือพะนะ
บอยสวัสดีจ้าดอก
โอ้ยเนาะ ไปแล้ว ตามอารมณ์ แววมาน้ำลมเนาะ ขออภัยนะคะรบกวน ภาษาอังกฤษเนาะค่ะคนรับชมน้องขวัญอันบ่ได้ สวัสดีทุกคนในห้องนะคะยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณถิ่นเนาะค่ะเนาะ ดีกำลังรับชมเนาะค่ะเนาะกำลังรับชม เปิดมายังบ่ทันได้ฮอดเนาะค่ะ จับขากล้องไว้ <laughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอให้เฮงเฮงทุกบ้านเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้ท้องปอนเนาะค่ะเนาะ อันหยุดพักผ่อนก็คือสิบ่ได้หยุดนะคะเนาะ น้องราชพงศ์ก็สิไปเลี้ยงน้องวัว ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณหลายๆ <coughs> น้องก็ได้21 นาทีเนาะค่ะเนาะ พี่บัวพันธุ์ เขียวลำเนาะค่ะเนาะ โชคดีมีชัยทุกบ้านนะคะเด้อเดินทางกลับเด็กย่ำแล้วก็หาวเนาะค่ะเนาะ หอดย่ำแล้วก็คุณหาวมาเนาะค่ะ กินกาแฟแล้วคนใดก็ยังหาวอยู่เนาะค่ะเนาะ งาน ลมดีมากครับเช้านี้แมน พี่ว่าแมนสีบ่ลมเนาะสวยมากอย่างลมแห้งแห้งบ้านพี่ก็ได้ เป็นกำลังใจให้กัน เบิ่งในพี่น้องเลยท้องปอนหันหน้าไปเตะทางลมเลยนี่ ผลไม้ ด้วยกันค่ะอร่อยมากเลยค่ะได้อะไรกินน้อเนาะค่ะแล้วก็คุณไข่ตุ๋นแฟมิลี่เนาะค่ะหมอ น้องราชพงศ์ก็สวัสดีคุณบัวพันธ์ คุณบัวพันธ์ครับ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อคุณครูแมวเหมียวนะคะเนาะขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจด้วยค่ะมื้อนี้ บ่ได้พอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านระบบสวัสดีค่ะท่านผู้สนับสนุนสวัสดี เพื่อนๆให้แล้วค่ะขอบคุณมากนะคะคุณไข่ตุ๋น น้องสำรวยก็สวัสดีทักทายพี่สุมิตาทักทายพี่ไข่ตุ๋นครับน้องรัชพงศ์ก็ทักทายพี่ อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ขึ้นมาตาม ทุกคนเพิ่นก็ล้อมมืดเนาะค่ะเนาะ ไปทางเงินบ่ได้ เบิ่งฟังเสียงลมในเว้าอีหยังเนาะค่ะเนาะแล้วก็คุณอังกฤษเนาะค่ะเนาะ กำลังรับชมเนาะค่ะ กำลังรับชมอยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นยังบ่ทันได้เข้าสวัสดีคุณ สวัสดีเช่นกันค่ะ คุณรัชพงษ์เนาะค่ะคุณพี่สุเมตตาก็สวัสดีน้องทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะโชคดีมีชัยเด้อค่ะเด้อ คุณแม่บัวพันธุ์เขียวลำเนาะค่ะเนาะขอให้ สิไปแลนวาวพะนะน้องอันดามัน <laughs> เงี้ยเพิ่นเล่นฟัง ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะคุณรัชพงษ์เนาะค่ะเนาะคุณไข่ตุ๋นก็สวัสดีเสียงเพิ่นก็ตัด ไม้น้ำเนาะค่ะเนาะเสียงดังอยู่เนาะค่ะเนาะขออภัยเด้อค่ะเด้อขออภัยถ้าเสียงดังรบกวนเนาะค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเพิ่นตัด น้องสำรวยจ้าเนาะค่ะน้องสุคุณพี่สุมิตาก็ทักทายน้องสำรวยนะคะคุณบุญถิ่นก็ทักทายทุกคนนะคะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเฮง ทุกบ้านเลยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆนะคะเนาะคุณไก่ตุนก็สวัสดีคุณ บัวพันเขียวลำเนาะค่ะรับสายตามสบายนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะโชคดีมีชัยนะคะน้อง รัชพงษ์เนาะค่ะเนาะ อย่างที่มีเสียงรบกวนมากก็ขออภัยด้วยค่ะเด้อ คุณไข่ตุ๋นก็สวัสดีคุณบัวพันธ์แห่งหนาวเนาะค่ะเนาะแห่งสวยแห่งหนาวว่าสิบ่ล่มแห้งกว่าเก่ามือนี่ <laughs> จักปันใดจังสิเศร้าหนาวดอก หนาวมาหลายมือ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านระบบสวัสดีค่ะท่านผู้สนับสนุนสวัสดีเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจ เบิ่งลมพัดเอียงมาเนาะมาจับหน้าโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ เสียงเพลงดังมากเลย เสียงเพลงก็ทางไหนเนาะน้องชนะการเนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับเนาะค่ะเนาะคุณครูแมวเหมียวเพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านไกลๆกันอยู่ปทุมรัฐเนาะค่ะเนาะน้องปอนบ่มีเสียงเพลงเนาะค่ะมีแต่เสียงลม <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะน้องชนะการแล้วก็น้องสำรวยก็สวัสดี คุณชนะแบบไหนครับถึงใช้พัน แพ็ค ไม่ได้ <laughs> ก็ขอขวดแบบเบาอย่างเนาะค่ะเนาะแล้วก็คุณอังกฤษเนาะค่ะเนาะ กำลังรับชมเนาะค่ะ กำลังรับชมอยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นยังบ่ทันได้เข้า ถ้าเอาก็บอกได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวส่งไปให้เนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะคุณถิ่นเนาะค่ะเนาะคุณถิ่นนามบุรีสวัสดีก็สวัสดีคุณ สำรวยเนาะค่ะสวัสดีทักทายกันนะคะ คุณแม่บัวขอบคุณมากๆค่ะคุณพี่สุมิตาส่งงานเลยเด้อค่ะเด้อเดินทางปลอดภัยเนาะค่ะโชคดีมีชัยค่ะคุณพี่สุมิตาโชคดีมีชัยสวัสดีครับ พี่ทองปอน <laughs> อย่างน้องอันนี้เนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับนะคะน้องรัชพงศ์ได้เลยค่ะเด้อโอ้ยเขามาแล้วสวัสดีค่ะน้องรัชพงศ์โอ้ยคอมเมนต์โทรศัพท์ต้องปอนบ่เรียนเนาะค่ะเนาะบ่เรียนมือนี้ <laughs> น้องรัชพงศ์เขามาแล้วเนาะค่ะเนาะ ไข่ตุ๋นแฟมิลี่เนาะค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณไข่ตุ๋นบางทีโทรศัพท์ทั้งปอนเนาะค่ะมิตรติดไหลลื่นๆๆโอ้เดี๋ยวเอาคู่มือมานั่งเว้าผู้เดียวตั้งโดนเนาะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวอ้าวคุณไข่ตุ๋นทานข้าวแล้วนะคะและเป็นบ่เนาะนะคะเนาะปล่อยไปเลยเห็นว่า <laughs> อาแต่ว่าบ้านที่ท้องปอนปล่อยบ่ได้เนาะค่ะเพิ่นปลูก อ้อยหลายเนาะค่ะเนาะปลูกอ้อย สวัสดีค่ะขอบคุณน้องตำรวจขอตัวจ้าพี่ก็จะลงนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณน้องชนะการบ้างนะคะแล้วขอบคุณน้องสำรวยเพชรวิเศษค่ะเดินทางกลับบ้านด้วยหลายๆค่ะ ขันนี้ขอความ ใจค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณพี่สุเมตตา พี่บัวพันธ์ เขียวลำเนาะค่ะเนาะ โชคดีมีชัยทุกบ้านนะคะเด้อเดินทางกลับเดี๋ยวเอาบ่สนะ <laughs> เพราะว่าเหลืออยู่มัน ยังอยู่ประมาณแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณใจดวงที่หนึ่งเลยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะน้องสำรวย ขึ้นมาเป็นคนแรกเนาะค่ะเนาะ ที่มาเปิดค่าการมองเห็นให้ทองปอนเนาะว่ามันตีบ่ง่วงแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า กินกาแฟอยู่เนาะค่ะมื้อนี้กินกาแฟเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณคุณพี่สุเมตตาแล้วก็ ขอบคุณน้องรัชพงศ์นะคะน้องรัชพงศ์ก็ขอเดินทาง หลับสายกันรอกันนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะโชคดีมีชัยเด้อค่ะเด้อ คุณแม่บัวพันเขียว